เดี๋ยวให้ พี่น้ำถ่ายรูปก่อนนะครับเก็บภาพก่อน
อย่างนี้เราอาจจะต้องว่ากล่าวตักเตือนแต่ถ้าเจอที่เป็นวงเลยนะครับเป็นวง
ตอนนี้ฝ่ายปกครองร่วมมือกับสภ.แสนสุข จะลง
เราประกาศกันตั้ง มีกี่คนครับเนี่ยมีคนมีเด็กก็มาหมดเยอะขนาดนี้บอกโรงแรมนะว่าไม่รู้เพิ่งมาเลยครับ
ป้าอยู่ตรงนี้เลยจ้ะ
รู้นะว่าประกาศเนี่ย มานั่งนั่งนี่ก็ว่าหลาย
นู้นก็ เหมือนกันใช่ไหม
เปิดหมดแล้วเนี่ย มาจากไหนกันครับ เอาได้เหรอครับ
ฮะ เล่าหรือเปล่า เล่าไหม นะ นะ
อ้าวเขาห้ามเขาก็ เนี่ยป้ายเนี่ย
ไม่รู้ไม่ สีชาสีชาไม่มีทะเลหรอ ทะเลหรอ
น้ำซัดมาก็
สองคนงดดื่มเลยนะ วันนี้เตือนก่อนนะเดี๋ยวกลับมา
หน้ากากอนามัยนะครับให้สวมใส่ทุกคนด้วยนะครับให้สวมใส่หน้ากาก
วันนี้ไม่มีอะไร อย่างนี้จะบอกว่าในเรื่องเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยนะครับ เขาห้ามรวมกลุ่มตอนนี้ยังห้ามรวมกลุ่มอยู่นะครับ ห้ามรวมกลุ่มการทำกิจกรรมต่างๆอยู่
สาเหตุด้วยประการใดครับ
อ๋อสาเหตุก็คือสำคัญก็คือว่า ตอนนี้เรื่องสเก็ตบอร์ดเนี่ยเป็นเรื่องฮิตเลยนะในในในกลุ่มวัยรุ่นทั้งหลายเนี่ย แล้วก็ก็ตรงสถานที่ตรงนี้นะครับก็มี ผู้ปกครองพาลูกๆหลานๆเนี่ยมาเล่นทุกวันเลย
ค่ะ
แล้วก็เยอะมากนะครับแล้วก็ก็มีการร้องเรียนไปเรื่องของการประชาชนก็กลัวว่าโรคโควิดของเราเนี่ย อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคลัสเตอร์ใหม่พูดนะเป็นคลัสเตอร์จากตรงนี้มันจะยุ่ง
ค่ะ อืม
วันนี้ก็เลยมามากับทางท่านผู้กำกับแสนสุขเนี่ยครับมา
ค่ะ
มาทำความเข้าใจกับผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะครับว่าตอนนี้เมื่อประกาศยังยังไม่ให้รวมกลุ่มเนี่ยก็ขอร้องขอความร่วมมือก่อน
ค่ะ
จนกว่าประกาศจะผ่อนคลายเราให้กลับมาเล่นกันใหม่นะครับก็ขอร้องก็ ก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ปกครองก็เด็กๆนะครับที่ความร่วมมือวันนี้ก็เดี๋ยวก็กลับเลยแล้วก็ก็คงไม่มีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เข้าใจกันหมดแล้วเรื่องมาตรการเรื่องเรื่องโรคสำคัญ
ค่ะ
ครับที่มาวันนี้นะครับครับ
แต่ก็ยังจะมีการตรวจแบบนี้คุมเข้มอยู่ตลอดใช่ไหม
ก็คุมเข้มอยู่ครับเพราะว่าในเมื่อประกาศควบคุมโรคของจังหวัดท่านผู้ว่าการจังหวัดยังยังยังคุมอยู่ในเรื่องของการรวมกลุ่มกันเยอะๆเนี่ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ยังคุมอยู่เหมือนเดิมเราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิด ยังเป็นหน้าเดิมๆหรือว่ายังทำเหมือนเดิมเนี่ยก็คงจะขออนุญาตจับกุมละต่อไปนะครับต้องดำเนินตามกฎหมายครับผม
อืม ค่ะ